สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 24 กรกฎาคม 2024 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 69 จากเมื่อวานนี้ 71 คลิปนี้เราต้องพูดถึงข่าวใหญ่ข่าวดังที่ชุมชนคริปโตกำลังจับตา ข่าวเกี่ยวกับรองประธานาธิบดีคนปัจจุบันคุณ Kamala Harris ซึ่งตอนนี้เราทราบดี ลุงโจถอนตัว Kamala ลงแข่ง และ 27 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ลุงทรัมป์จะไปพูดที่งาน Nashville Bitcoin Conference ที่รัฐเทนเนสซีนะครับ แต่ล่าสุดครับท่านผู้ชม มีรายงานข่าวว่า Kamala Harris เนี่ยอาจจะไปงานนี้ด้วยนะ เหตุผลที่ใช้คำว่าอาจจะเพราะอะไร บางสื่อข่าวเนี่ยเขียนว่า Kamala Harris in talks to appear at Bitcoin Conference นะครับ Kamala เนี่ยกำลังคุยกับบุคคลสำคัญของงานว่า Kamala อาจจะไปงาน Bitcoin Conference นะแต่บางสื่อข่าวเนี่ยเขียนว่า Kamala จะไปงาน Bitcoin Conference นี่นะครับ Kamala Harris is reportedly going to be speaking at the Bitcoin Conference นะ Kamala จะไปงาน Bitcoin Conference ข้อมูลจากศูนย์ข่าว Fox News นะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยมันมีข่าวว่า Kamala Harris ติดต่อกับมหาเศรษฐีสายเลือดบล็อกเชน คุณมาร์คคิวบัน ข่าวเขาบอกว่า It was reported earlier on Tuesday that Harris had reached out to billionaire Mark Cuban with multiple questions on cryptocurrency as she readies to take on Trump นะครับมีรายงานว่าวันอังคารเวลาสหรัฐอเมริกาเนี่ย Kamala Harris ติดต่อมาร์คคิวบันและถามหลายคำถามเกี่ยวกับ Cryptocurrency ซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยพร้อมที่จะลุยกับ Donald Trump นะครับ งานนี้สนุกแน่เพื่อนๆนะเมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาดีมากนะครับคำถามคือ power ของ Kamala Harris ในวงการเมืองอเมริกาเนี่ยขนาดไหนคะคุณบอลนะครับ นี่เป็นคำถามที่ทุกสื่อข่าวหลังจากที่ลุงโจประกาศยกธงขาวเนี่ยทุกสื่อข่าวพูดถึง และจะเป็นสิ่งที่ทุกสื่อข่าวทั่วโลกพูดถึงคำถามเหล่านี้นะครับคำถามที่ว่าคามาล่าคุณสมบัติพอไหมคามาล่ามีโอกาสชนะไหม Donald Trump จะชนะขาดลอยเลยไหม มันง่ายเปล่าสำหรับ Donald Trump ในการแข่งกับคามาล่าครั้งนี้นะครับ ถ้าถามเรื่องคุณสมบัติคร่าวๆเนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วง เธอจบกฎหมาย เธอเคยเป็นอัยการสูงสุดรัฐแคลิฟอร์เนีย เธอตอนนี้ดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีนะครับคร่าวๆเนี่ยมันผ่านอยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่าโอกาสชนะมีไหมนะ ถ้าให้ผมตอบวันนี้วันที่ 24 กรกฎาคมคร่าวๆ จากโพลที่มีจากข้อมูลสถิติที่เราเห็นได้ในเว็บ survey ผลเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยคำตอบคือ Donald Trump ชนะแน่นอน คามาล่าถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าพูดวันนี้นะครับ ประกอบกับอะไรประกอบกับมันยังไม่มี คำสั่งอย่างเป็นทางการ หรือมันยังไม่มีการประชุมอย่างเป็นทางการ ว่าจะเลือก Kamala คือตอนนี้มีคน endorse มีคนสนับสนุน เรียกว่าท่วมท้นนะครับ แต่เป็นทางการเนี่ยมันจะต้องหลังงาน DNC และตอนนี้เหลือเวลาแค่100วันก่อนเลือกตั้งประมาณ100วัน นะครับ เพราะนั้นทุกอย่างมันกระชั้นชิดเกินไป ทุกอย่างมันชี้ไปทาง Donald Trump ว่ายังไงลุงทรัมป์ก็ชนะแน่นอนนะครับ แต่เราต้องเข้าใจเพื่อนๆ การเมืองสหรัฐอเมริกากับการเมืองไทยเนี่ย มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ เห็นได้ชัดว่าต่างกัน นะครับ ยกตัวอย่างว่าสมมุติ ผมถามเพื่อนผมคนไทย10คนที่เลือกพรรคก้าวไกล100วันก่อนเลือกตั้งเนี่ย เพื่อน10คนจะบอกว่ายังไงก็เลือกก้าวไกล นะครับถ้าผมถามเพื่อนคนไทย10คนที่เลือก พรรคเพื่อไทยหรือสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ย100วัน200วันก่อนเลือกตั้งก็จะตอบว่า สนับสนุนพรรคเพื่อไทยทั้ง10คน นะครับในทางตรงกันข้ามถ้าผมถามเพื่อนฝรั่ง10คนว่าคุณจะเลือกใคร100วันก่อนเลือกตั้งเนี่ย7คนจะบอกว่า เลือกเดโมแครตหรือเลือกรีพับลิกัน แต่จะมี3คน ที่บอกว่า ขอดูก่อน นะขอดูแพลตฟอร์มก่อนขอดูนโยบายก่อนขอดู ว่าเขาจะเลือกใครเป็น running mate หรือเป็นรองประธานาธิบดี นะครับเพราะนั้นนี่คือข้อแตกต่างนะทั้งนี้ผมไม่ได้พูดแทนคนไทยทั้งประเทศไม่ได้พูดแทนฝรั่งทั้งประเทศผมพูดถึงเพื่อนของผมที่ผมรู้จักเป็นการส่วนตัว10คน100วันก่อนเลือกตั้งเนี่ยคนไทยกับฝรั่งเนี่ยต่างกันเยอะนะครับ และในสหรัฐอเมริกาเนี่ยระบบการเลือกตั้งเขาไม่ได้เลือกประธานาธิบดีตรงๆนะระบบเนี่ยเขาเรียกว่า electoral college system นะมันเป็นการเลือกให้รัฐของเราเนี่ยเลือกประธานาธิบดี นะครับรัฐของเราเสียงส่วนใหญ่ถ้าเลือกทรัมป์รัฐนั้นก็เลือกทรัมป์ถ้าเสียงส่วนใหญ่รัฐเราเลือก Kamala รัฐนั้นก็เลือก Kamala นะครับ รวมกันทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ย จะต้องได้270เสียง คนนั้นถึงได้เป็นประธานาธิบดี270ขึ้นไปนะในปี 2020 ลุงโจได้306เสียงลุงทรัมป์ได้232เสียงลุงโจชนะ ซึ่ง ลุงโจชนะตอนนั้นเนี่ย แต่ pre-election poll นะโพลหรือแบบสำรวจก่อนเลือกตั้งเนี่ยหลายโพลมองว่าลุงทรัมป์น่าจะชนะ แต่ผลปรากฏไบเดนชนะ นะครับซึ่งเอาละมันมี หลายประเด็นนะมีคนบอกว่าโกงบ้างทฤษฎีสมคบคิดบ้างอะไรบ้างนู่นนั่นนี่ดราม่าแบบนี้เกิดขึ้นทุกประเทศทุกการเลือกตั้งนะครับ ถามว่ารอบนี้ลุงทรัมป์จะชนะขาดเลยไหมมันจะง่ายมันจะหมูเลยไหม ตรงนี้ มันต้องอัปเดตเป็นระยะระยะ นะครับ โดยเฉพาะหลังงาน Democratic Convention เนี่ย งานประชุมพรรคเพื่อเลือกผู้สมัครแข่งขันประธานาธิบดี และรองประธานาธิบดีของฝั่งเดโมแครตเนี่ย หลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงเพื่อนๆนะครับ งานนี้อาจจะไม่หมูอย่างที่เราคิดสำหรับลุงทรัมป์ ยอดบริจาคของ Kamala บวกกับ อายุที่น้อยกว่าเกือบ 20 ปี นะ และ Kamala เนี่ยความที่เธอเคยเป็นอัยการนะเทคนิคจังหวะจะโพนในการ พูดในการดีเบตเนี่ย เธอไม่เป็นรองใคร นะครับ เพราะนั้นเราต้องดูว่าทางเดโมแครตจะงัดอะไรขึ้นมาสู้ สัปดาห์หน้าเดือนหน้าผลโพลเปลี่ยนได้ ต้องดูกันต่อไป วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพ และในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม